วัสดีค่ะพี่ๆทุกคน เช้าวันนี้นะคะ ครูแพรมีนิทานน่ารักน่ารักมาฝากพี่ๆทุกคนด้วยละค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ ชื่อว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขค่ะ เป็นนิทานภาพวาดนะคะ วาดภาพโดยคุณจิราพรหนองไม้งามค่ะ เมล็ดพันธุ์แห่งความสุขหน้าตาเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ณ ป่าแห่งหนึ่งที่เขียวขจี มีต้นไม้ใหญ่ มีหญ้านุ่มๆ แล้วก็ยังมีผลไม้อร่อยๆ ของโปรดของฝูงนกน้อยด้วยล่ะ ทุกๆเช้านกน้อยจะมาหาผลไม้กินเป็นอาหาร แล้วก็ทักทายกันอย่างร่าเริง นี่เธอ ป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ ไม่เหมือนกับป่าตรงนั้นเลย แห้งแล้งมากๆ แห้งแล้งจนดินเป็นสีน้ำตาลเลยล่ะ ฉันอยากจะนำผลไม้ที่เนี่ยไปปลูกที่ป่าที่แห้งแล้งตรงนั้นจังเลย ฝูงนกได้ยินดังนั้น ก็เห็นด้วย แล้วก็ช่วยกันคาบเมล็ดพันธุ์ผลไม้อร่อยๆใส่ปากเล็กๆของตนเอง ฝูงนกน้อยเลือกผลไม้ที่อร่อยที่สุด เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุด แล้วก็บินออกจากป่าอุดมสมบูรณ์ไป ไปเจอกับป่าที่แห้งแล้งจนพื้นดินเป็นสีน้ำตาล พวกเขาบินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็อ้าปากปล่อยเมล็ดพันธุ์ผลไม้ที่อร่อยที่สุด ลงไปในพื้นดินที่แห้งแล้ง และคืนนั้นเอง ฝนก็ตกหนัก ฝนตกจนน้ำเจิงนอง ทั่วผืนดินที่แห้งแล้ง เต็มไปหมด เหล่าเมล็ดพันธุ์ต่างๆหนาวมาก จึงแทรกตัวลงไปในพื้นดิน เช้าวันรุ่งขึ้น สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เจ้าหนูขี้สงสัยก็เลยออกมาดูด้วยความสงสัย ฮะ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครนำเมล็ดพันธุ์ดีๆมาโรยไว้บนดินแบบนี้นะ โอ้ เริ่มมีใบเล็กๆงอกออกมาแล้ว เราเรียกเพื่อนๆมาดูดีกว่า เจ้าหนูขี้สงสัยก็ไปเรียกเพื่อนๆมา แล้วก็ช่วยกันดูแล เจ้าเมล็ดพันธุ์เล็กๆเหล่านั้น ทั้งช่วยรดน้ำ ช่วยพรวนดิน จนเวลาผ่านไปหลายวันหลายคืน เมล็ดพันธุ์เล็กๆนั้นก็เริ่มเติบโตขึ้นด้วยความสุข เพราะสัตว์ต่างๆก็เฝ้าดูแล้วก็ใส่ใจคอยดูแลเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นด้วยความรัก และไม่นาน เมล็ดพันธุ์จิ๋วๆก็เติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆ พวกสัตว์ต่างๆดีใจแล้วก็มีความสุขมาก ที่นี่จะไม่เป็นป่าที่แห้งแล้งต่อไปแล้วล่ะ ฉันดีใจจังเลยเจ้ากระต่าย เจ้าหนูขี้สงสัยพูดด้วยความยิ้มแย้ม แต่เอ๊ะ มีลมอะไรพัดมาน่ะ เจ้าหนูขี้สงสัยอีกแล้ว เอ๊ะ เธอได้ยินเสียงลมเหมือนฉันไหมนะ แล้วจู่ๆ ลมก็พัดแรงขึ้น พายุพัดหอบเอาสิ่งต่างๆ ปลิวแล้วก็กระเด็นไปทั่ว โอ้ ไม่นะ ตอนนี้เมล็ดพันธุ์จิ๋วๆ ก็ปลิวไปอีกแล้ว โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย แต่เมื่อลมพายุสงบ เจ้าเมล็ดพันธุ์ก็ไปตกอยู่บนผืนดินนุ่มๆ แล้วก็แทรกตัวเองลงไปในผืนดินอีกครั้ง สัตว์ทั้งป่ามาดูด้วยความตื่นเต้น เจ้าหนูเจ้ากระต่ายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจ้าหนูและก็เจ้ากระต่ายก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้สัตว์ป่าฟัง สัตว์ป่าทุกตัวก็เลยมาช่วยกันดูแลเมล็ดพันธุ์ต่างๆอีกครั้งหนึ่ง จากเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ก็เติบโตขึ้นเป็นเมล็ดพันธุ์ใหญ่ๆ โตขึ้น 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 ด้วยความรัก หลังจากนั้นไม่นาน จากป่าที่แห้งแล้งก็กลายเป็นป่าสีเขียวที่อุดมสมบูรณ์ สัตว์ทุกตัวช่วยเหลือแล้วก็พึ่งพาอาศัยกัน แล้วฝูงนกน้อยก็บินผ่านมาอีกครั้ง โอ้โห ฉันเห็นสัตว์แต่ละตัวมีความสุข แล้วฉันก็มีความสุขจัง เพื่อนๆดูสิ สัตว์แต่ละตัวช่วยเหลือแล้วก็ดูแลกัน แล้วก็ไม่ลืมที่จะช่วยดูแลเมล็ดพันธุ์ต่างๆให้งอกงามด้วยนะ ฝูงนกน้อยบินจากไปด้วยความสุขพลางคิดว่า ฉันจะนำเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขนี้ ไปส่งมอบให้ใครอีกดีนะ จบแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆเป็นเจ้านกน้อย เด็กๆอยากจะไปส่งต่อเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขที่ไหนบ้างคะ?